จ้า นี่ก่อนที่จะถึง ก่อนนี่คือทางขึ้น ข้างล่างใกล้จะถึงภูเขาที่เราจะไปชมวิวแล้วจ้า นี่แต่ก็อยู่ตรงตีนภูเขาก็จะมีบ้านเรือนคนอยู่นะ บ้านคนประปรายจ้า ไม่ได้ติดกันมาก แล้วก็มีบ้านมีอะไรอย่างงี้จ้า นี่มีป่าละเมาะข้างทาง มีสวนหญ้า มีสวนหญ้า มีเขาปลูกผักปลูกอะไรด้วยจ้ะ ก่อนที่จะขึ้นไปตรงภูเขาเนี่ย ข้างทางข้างซ้ายก็มีบ้านคนอยู่จ้า เห็นไหม ข้างซ้าย ข้างขวา ก็ยังมีบ้านคนอยู่เด้อจ้าเนี่ย ก่อนที่จะถึงนี่ พอไปตรงนี้ก็จะมีป่าต้นดอกไม้ริมข้างบ้านคนจ้ะ ก็ยังมีบ้านคนนะ ก่อนจะถึงตีน ก่อนจะถึงภูเขาจุดชมวิว ก็มีบ้านเรือนบ้านคนเยอะแยะอยู่จ้ะ บ้านเยอะแยะมากมายอยู่จ้า นี่แน่ นี่เป็นบ้านที่เขาสร้างกำแพงด้วยหิน สมัยแต่ก่อน หินโบราณสมัยแต่เก่า นี่เป็นบ้านเก่าๆ บ้านเก่า นี่จ้า ข้างบ้านเขาก็จะมีเลี้ยงวัว วัวนี่จ้า วัวตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะนี่ มีวัว มีเยอะแยะเลยจ้า นี่สาวผู้ไทยให้เบิ่ง มีวัวเด้อ นี่เขาเลี้ยงวัว แล้วก็มีเขาตัดต้นไม้ ตัดเป็นท่อนๆ มาไว้ทำฟืน มาไว้ทำพวกสร้างบ้าน พวกอะไรอย่างเงี้ยจ้า นี่คือสวนวัว จะอันนี้ตัวอีหยังกะบ่ฮู้นี่ สาวผู้ไทยขี่รถก่อนจะถึงภูเขานะแม่ เหมือนลา เหมือนลาแหม เหมือนลา ตัวลา บ่แม่นหมาแหม ไม่ใช่หมาเนาะ สาวผู้ไทยตอนแรกคิดว่าเป็นม้า แต่แฟนสาวผู้ไทยบอกไม่ใช่ม้า มันเป็นลา แต่เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ ฉันจำไม่ได้ ว่าซั่น สามีก็ว่า เพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์ของสวีเดน เขานำเข้ามา แล้วเขาเอามาเลี้ยง แล้วมันก็มาโตที่นี่ เขาว่า ลานั่นแหละจ้ะ สาวผู้ไทยเหลียวเบิ่งแล้ว เขาฮ้องลานะจ้ะลาลาลา บ่แม่นม้าจ้ะลาเพราะว่ามันตัวน้อยกว่าละกว่าม้า คงสิเป็นลานะจ้ะเป็นพันธุ์มันจะมีสีขาว สีดำสีเทาจ้ะที่เห็นเนาะ ไป เรา หยุดดูลาแล้วเราก็ขึ้น ถึงนี่ขึ้นข้างเทิงแล้วเนี่ย ขึ้นตรงข้างเทิงภูเขาแล้วข้างบนจะข้างเทิง <laughs> ภาษาผู้ไทย บนภูเขาแล้วจ้ะเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยข้างบนภูเขาก็ยังมีบ้านคนน่ะ ปะปายเนาะเมืองจ้า เขากระถ่ายแสงอาทิตย์โอ้ยแสงอาทิตย์สาดส่องกับต้นไม้แห้งเนี่ยมันก็สวยอีกแบบหนึ่งเด้ สวยอีกแบบหนึ่งสวยคนรักธรรมชาติก็จะเข้าใจนี่มาถึงแล้วจอดรถได้ก็ลงไปก็ลงคลิปให้ดูเนี่ย นี่มันก็จะมีนี่ข้างบนจุดชมวิวนะ มีภูเขา มีอย่างเงี้ยต้นไม้ให้คนมาพักอาศัยได้จ้ะมีตรงบ้านตรงเนี้ยให้คนได้นอนได้เหมือนคล้ายกับห้องนอนห้องโรงแรมอะจ้ะแต่ไม่ใช่ โรงแรมแบบสามารถทำกับข้าวกินเองเหมือน พวก เด็กๆเขามาทัศนศึกษาไหม มานอนได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนน่ะ ทำกับข้าวกินเองมีส้วมมีห้องน้ำให้มีน้ำให้แต่กับข้าวนี่ทำกินเอง มีที่นอนให้อะไรประมาณนี้เนาะ หามาเองอะไรเงี้ยนี่มันก็จะมี เป็นไม้นี่จ้านี่สาวผู้ไทยให้เบิ่งเนี่ยนี่คือสถานที่นะชื่อของเขามันเป็นเมืองอะไรเนี่ย อ่านไปตามนี้อ่ะจ้า อยู่ในเฟิร์สอยู่ในเมืองเฟิร์สเลย ชื่อของภูเขาเนี่ย นี่จ้านี่เมืองเนี้ยชื่อเขาเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยคือเมืองเฟิร์สเลยภูเขาตรงข้างบนเฟิร์สเลยจ้ะ นี่จ้ะ พากันขับรถขึ้นไปช่วงหน้าร้อนนี่คนเต็มเลยนะ เขามาปิกนิกเขามาพักข้างพักแรมกัน เป็นครอบเป็นครัวเลยจ้ะเขาก็จะมากินมาปิ้งมาย่างจ้ะเดิน ใครชอบทำกิจกรรมแบบว่าออกกำลังกาย outdoor อีหยังประมาณนี้ย่างเลาะภูเขาย่างเก็บเห็ดย่างเบิ่งเห็ดย่างเบิ่งนกสิงสาล่าสัตว์จังซี่ซะ ขึ้นมาเบิ่งได้นะตรงนี้สาวผู้ไทยเห็นเหยี่ยวด้วยจ้ะ ขึ้นไปตีนภูเขานี่เห็นเหยี่ยวเด้นกอินทรีตัวใหญ่ใหญ่ยังมีหลงเหลือนะจ้าที่ป่าที่สวีเดนเนี่ย ยังมีนกอินทรีตัวบักเล่อเลยจ้ะหลงเหลืออยู่จ้ะมีใครจะมาถีบจักรยานตรงนี้มันเป็นทางแบบโล่งนะจ๊ะ ทางแบบน่าเดินน่าไปอยู่จ้ะตรงไหนถีบจักรยานได้ก็ถีบตรงไหนถีบไม่ได้นี่จ้ะมันจะเป็นซุ้มเขาเอ็ดซุ้ม ซุ้มแบบว่าคือนั่ง หานั่งเล่นนั่งหัวนั่งพวกเด็กๆมันทัศนศึกษานะจ๊ะส่วนหลายมันจะเป็นอย่างนี้ ตรงมุมเนี้ยนี่จ้านี่มีห้องส้วมมีห้องน้ำเป็นบ้าน หลังเบ้อเร่อเลยดิอยู่ได้เป็นสิบๆคนนะจ๊ะเนี่ย ใครมาเป็นคันรถใหญ่หนึ่งก็นอนพักได้เป็นสิบๆคนเลยนะตรงเนี้ยรองรับได้เยอะเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะสาวผู้ไทยขึ้นไปบ่อยแล้วจ้ะแต่ขึ้นไปครั้งก่อนนะมันเป็นหมอกเยอะไม่เห็นวิวทิวทัศน์อะไรเลย ขึ้นไปปุ๊บกะว่าจะให้ พาชมวิวชมผลือเฮอเบิ่งวิวแบบว่าส่องเห็นทะเลส่องเห็นเฮือนคนอยู่ข้างล่างได้จังซี่นะ ก็มีเห็นจ้ะแต่เทื่อนี้โอเคค่ะแสงแดดแจ่มใสเนาะสามารถส่องได้อะไรได้เงี้ยโอ้มื้อนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่แสงแดดมีแสงให้เราได้ถ่ายคลิปได้ลงคลิปเนอะจ้านี่เขาก็จะมีขยะให้นะ เขาจะมีขยะให้นะ2ถังพลาสติกนะเขาจะมีคนขึ้นไปเก็บขยะอยู่ มีรถขึ้นไปเก็บขยะรถเล็กๆขึ้นไปเก็บขยะอยู่จ้ะเขาจะมีขยะให้แล้วก็มีโต๊ะนั่งเห็นไหมกินลมชมวิวเลยนะจ้ะ วันนี้มองเห็นวิวข้างล่างเห็นทะเลได้เลยเห็นบ้านคนอยู่ข้างล่างได้ด้วย นี่จ้ะโอ้อากาศดีเห็นเมฆลำลีลำไรเมฆสีคราม สีฟ้าครามโอ้งามอีหลีเด้อจ้าโอ้สาวผู้ไทยถ้าใครชอบชมถ้าใครรักธรรมชาติรักบรรยากาศแบบสาวผู้ไทยก็ติดตามคลิปสาวผู้ไทยนี่ไงถังขยะจะเป็นถังขยะแห้งอันนี้ถังขยะแห้งก็จะใหญ่หน่อยอันนี้ถังขยะเปียก ทิ้งตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีแยกให้2ถังขยะเดี๋ยวก็มีพนักงานขึ้นไปเก็บเองอะจ้ะนี่ ไหมเนี่ยป่าเราส่องไป นี่อันนี้โต๊ะนั่งดื่มชากาแฟปิ้งย่างกันได้จะมีหลายโต๊ะให้นั่งมีหลายมุมให้เบิ่งนี่จ้าส่องไปเนี่ยทะเลนั่นจะขาวๆนั่นนะ ทะเลนั่นน่ะมองลงไปเห็นทะเล เห็นทะเลเห็นบ้านคนลำลีลำไรตรงนั้นนะจ้ะ เห็นไหมเนี่ยทะเลได้ขาวๆนะ ส่องเห็นทะเลได้จ้ะภูเขาเนี่ยสูงบ่สูงกะจักมีรู้จักว่ามันสูงจักกิโลเมตรจักเมตรจักเพลอจ้ะ มัน มีได้ศึกษาในเรื่องนี้จ้ะแต่รู้แต่ว่ามันมองเห็นทะเลได้แต่สวยอ่ะ นี่บรรยากาศรอบข้างมุมนี้คือเป็นมุมส่องวิวทะเลแล้วก็บ้านคนตรงข้างล่างเมืองเฟิร์สเหลือจ้ะ นี่จ้าสาวผู้ไทยอู้มัก จังซี่ละจ้าคนมักป่วงมามักเลาะเนาะ เลาะวิวธรรมชาติบรรยากาศไปเว้านำนกนำสัตว์นำเพลิดไว้ไป จ้าสองเท่าน่ะ มักม่วนจ้า นี่จ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามสาวผู้ไทยด้วยนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนจ้าไปตามสาวผู้ไทยไปเบิ่งจ้า